สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ Enjoy Moment by ปูนะคะ วันนี้ปูจะมาพูดถึงทริปนอร์เวย์ที่ปูไปมาเนาะ แล้วก็จะมาเล่า วินาทีที่ปูเห็นแสงเหนือด้วยว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วปูก็จะมาอธิบายเพื่อนๆฟังว่าแสงเหนือที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าไหม หรือว่ามันจะเป็นแค่ควัน หรือว่า มันจะเป็นหลากหลายสีเหมือนในรูปที่เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ว่าเราจะต้องใช้กล้องถ่ายออกมาเท่านั้นถึงจะเห็นเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยววันนี้ปูจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า มันเป็นยังไงเนาะทริปนอร์เวย์เนี่ยปูไปมาทั้งหมด 9 คืนนะคะ 9 คืน 10 วันนะ ถ้าถามว่าประทับใจไหมปูประทับใจมากๆ แล้วก็ชอบที่ Lofoten มากๆนะคะ เพราะว่าวิวทิวทัศน์ที่นั่นคือสวยมาก ถ้าไปหน้าหนาวไฮไลท์มันก็ต้องเป็นแสงเหนือใช่ไหมคะ แต่ถ้าไปหน้าร้อน หน้าร้อนเนี่ยเราก็สามารถเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ตามภูเขาตามทะเลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันมีให้ที่เที่ยวเยอะนะ ถ้าเพื่อนๆอยากไปก็สามารถสอบถามข้อมูลปูได้นะ ถ้าปู ช่วยได้ปูก็จะยินดีช่วยมากๆนะคะ อ่ะ มาพูดกันถึงเรื่อง การเดินทางก่อน คือการเดินทางเนี่ยทริปนี้ปูค่อนข้างที่จะลำบากมาก ใช้เวลาเดินทางยาวนานมาก ทั้งๆที่มันไม่ไกลเลยนะคะ ที่จริงอ่ะถ้านั่งจากเยอรมันไป ออสโลเนี่ยมันประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งได้นะ แล้วก็จากออสโลไปโบโดอีก 1 ชั่วโมง 25 นาที แล้วก็จากโบโดบินไปที่เกาะ Lofoten อีกประมาณ 25 นาที รวมๆแล้วมันก็ประมาณ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่ว่าทริปเนี้ย ปู ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4แล้วก็ไปถึงที่ Lofoten ประมาณเกือบ 5 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่า 5 ทุ่มเนี่ยแหละ แล้วก็ติดต่อเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ย การเช่ารถอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยใช้เวลานาน ก็น่าจะประมาณ 5 ทุ่มกว่ากว่าจะได้ขับรถออกจากสนามบินไปที่บ้านพักกันนะคะ คือเนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสด้วยแหละ มันก็เลยทำให้การเดินทางมันค่อนข้างที่จะลำบาก แล้วก็เที่ยวบินแต่ละเที่ยวเนี่ยมันไม่พาดกัน ปูต้องรอจากสนามบินนั้นไปสนามบินนี้ค่อนข้างนาน บางที่ปูต้องรอถึง 7 ชั่วโมงเนี่ย มันก็เลยทำให้ระยะเวลาการเดินทางของปูมันนาน แล้วก็เสียไป 1 วันของการเที่ยวนะ ทั้งขาไปขากลับใช้เวลานานเหมือนกันหมดเลยทริปเนี้ยที่ความตั้งใจของปูคือปูอยากไปดูแสงเหนือ แล้วก่อนที่ปูจะไปเนี่ยปูก็หาข้อมูลเยอะมาก โหลดแอปบ้าง หรือว่า ไปดูตามเว็บต่างๆที่เขาโพสต์กันคนที่เคยเข้าไปดูมาแล้วอะไรเงี้ยว่าเขาโพสต์ถึงเรื่องแสงเหนือเป็นยังไงเห็นด้วยตาเปล่าหรือเปล่าหรือว่า ต้องเตรียมอะไรบ้างต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ยคือปูหาข้อมูลมาเป็นปีนะคะเพื่อนๆกว่าที่จะไปทริปนี้นะแต่ส่วนมากเลยที่เขาไปมาแล้วเขาพูดนะคะว่ามันไม่สามารถมองได้เห็นด้วยตาเปล่าได้คือมันจะถ้าเรามองตาเปล่าเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบว่าเป็นควันหรือเป็นก้อนเป็นเมฆที่ลอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถแยกได้เราก็ต้องเอากล้องส่องเข้าไปถึงจะเห็นว่ามันเป็นแสงเหนือนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะเพื่อนๆคือมันสามารถมองด้วยตาเปล่าได้ เห็นเป็นแสงสีเขียวสีชมพูสีนู่นนี่นั่นตามที่เพื่อนๆเห็นในเว็บหรือว่าในทีวีเลย คือมันจะสามารถมองถ้า KP สูงจริงๆอ่ะมันก็จะเห็นเป็นหลากหลายสีเนาะแต่ถ้าสมมติ KP 1 หรือ 2 อะไรเงี้ยมันก็จะเห็นเป็นสีเขียวแต่ว่าปูโชคดีนะคะปูโชคดีที่ว่าปูตอนที่ปูไปเนี่ยมันประมาณ KP 1 กว่าหรือ 2 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เห็นเป็นสีชมพูบ้างม่วงบ้างอะไรเงี้ยมันก็ยังพอเห็นนะอันนี้มองเห็นด้วยตาเปล่านะคะไม่ได้แบบผ่านกล้องหรืออะไรเงี้ยแต่พอถ่ายออกมามันก็จะชัดกว่าตาที่ตาเราเห็นแหละวันแรกที่ปูไปถึงเนี่ยมันประมาณ5 ทุ่มเนาะปูก็ขับรถไปเรื่อยๆปูก็ หวังว่ามันจะได้เห็นระหว่างทางหรือเปล่าเปล่าเลยค่ะคือฟ้าปิดปูก็จอดรถส่องส่องส่องดูนะมันก็ไม่มีเนาะก็เลยขับรถกลับบ้านแล้วก็คืนแรกไม่เห็นอะไรเลยก็นอนหลับไปคืนที่สองเนี่ย ก็ฟ้าปิดเหมือนกัน ไม่สามารถมองเห็นได้แล้วคราวนี้ปูก็พยายามออกจากบ้านมาส่องดูนะคะว่าฟ้าจะเปิดบ้างหรือเปล่าหรือว่าแสงเหนือมันจะมาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้ว แฟนปูอ่ะเขาไปยืนมันเหมือนแบบมันมีฟ้าเปิดอยู่ช่องนึงอะไรเงี้ยแล้วแฟนปูเขาเห็นเหมือนหางตาแวบอุ้ยเหมือนแสงสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยปูก็เลยเอากล้องเนี่ยส่อง ไปแล้วก็ถ่ายรูปออกมาหลังจากที่ถ่ายเสร็จปูก็เปิดรูปดู วินาทีแรกที่ปูเห็นแสงสีเขียวในกล้องอ่ะเพื่อนๆเชื่อไหมปูร้องกรี๊ดเลยอ่ะขนาดไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่านะเห็นจากกล้องเฉยๆเนี่ยปูก็กรี๊ดแบบโอ๊ยมันมีแสงสีเขียวมันมีแสงสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ตื่นเต้นกันหมดทั้งแฟนปูแล้วก็พี่ที่ไปกับปูด้วยนะก็พยายามยืนรอยืนส่องถ่ายตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เป็นแสงสีเขียวแบบนี้ออกมา คือแค่นี้แค่เห็นแค่นี้ปูก็ดีใจมากพูดเลยบอกก็ดีใจมากๆคือแบบมันเป็นทริปที่แบบ เราใฝ่ฝันเนาะว่าเราอยากเห็นถึงแม้ว่ามันถ่ายออกมาแค่ติดในกล้องแค่นี้ปูก็ยังดีใจ พอวันที่2ผ่านไปวันที่3วันที่4ที่5เนี่ยคือไม่เห็นเลยฟ้าปิดทุกวันนะคะรู้สึกว่าปูจะมาเห็นวันที่6คืนที่6นะคะคืนที่6ที่ปูไปก็ปูไปวันที่ 6 7 8 9 10 11ใช่ปูโหลดแอปมาทั้งหมดอ่ะ4แอปนะคะ4แอปในการดูแสงเหนือนะแอปนี้บอกอย่างนั้นแอปนั้นบอกอย่างนี้ฟ้าปิดนู่นนี่นั่นเราต้องคอยเช็คนะว่าแสงเหนือมันมาถึงเราหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันที่11ในแอปเขาแจ้งว่า KP มันจะค่อนข้างสูงแสงเหนือแรงระดับ3นะคะปูก็หวังว่าอู้ยขอให้ฟ้าเปิดเถอะขอให้ฟ้าเปิดอะไรเงี้ยเพราะว่า ครั้งหนึ่งที่เรามาเราตั้งใจมาขนาดนี้เราก็อยากเห็นด้วยตาเปล่าเนาะแล้ว แอปมันก็บอกว่าฟ้าปิดนะคะมันไม่สามารถมองเห็นได้ความหวังของปูนี่คือมันลิบหลี่มากมันไม่สามารถมองเห็นโอ้ยปูนี่ภาวนานั่งภาวนาและภาวนาอีกก็นั่งดื่มไวน์รอกันไปนะคะ สรุปประมาณ5 ทุ่มมั้งพี่พิมพ์นะคะพี่เจ้าของบ้านน่ารักมากใครอยากจะไปเที่ยวที่นี่ก็สามารถติดต่อปูได้นะคะหรือติดต่อทางพี่พิมพ์ก็ได้นะคะพี่พิมพ์เขาก็เดินออกไปดูข้างนอกบ้านนะคะว่าโอ้ยฟ้าเปิดบ้างหรือเปล่าเผื่อเราจะมีความหวังในการเห็นแล้วพอพี่เขาออกไป สรุปคือฟ้าเปิดนิดนึงไม่ได้เยอะนะนิดนึงคือฟ้าเปิดนะคะแล้วก็พี่พิมพ์บอกว่าโอ้ยฟ้าเปิดปูมาดูเร็วมาดูเร็วอะไรเงี้ยแสงเหนือมาแล้วอะไรเงี้ยคือปูก็วิ่งออกไปนาทีแรกที่วิ่งออกไปเนี่ยก็คือตื่นเต้นมากพยายามส่องหาว่ามันมาหรือยังหรือมันมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยตอนแรกที่มันมาโอเค KP มันที่มันมาถึงแรกๆมันต่ำ พอ KP ต่ำอ่ะมันก็จะมองเห็นแค่ควันค่ะเพื่อนๆ ถ้า KP 01 หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นแค่ควันมันจะเป็นเหมือนควันที่ลอยเหมือนเมฆที่ลอยเป็นเส้นอยู่อย่างเงี้ยมันจะเป็นควันแบบนั้นปูก็เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอะไรเงี้ยส่องไปมันก็จะกลายเป็นสีเขียวแต่มันจะบางมากนะคะมันไม่ได้แบบแรงชัดอะไรเงี้ยแล้วพอสักพักอ่ะสักพักไอ้ควันเนี้ยมันก็จะเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นกลายเป็นสีเขียว กลายเป็นสีเขียวแล้วคราวเนี้ยปูก็ถ่าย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 แต่ปัญหาของปูก็คือเมฆที่มันก็ลอยมาลอยมาลอยมาตลอดคือแบบ พอแสงมันเริ่มชัดเมฆมันก็เริ่มมามันก็จะปิดแสงเหนือที่เราดูอ่ะมันก็หายไปปูก็เลยตั้งใจว่าจะเดินเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายใหม่อะไรอย่างเงี้ยฟ้ามันก็เหมือนเปิดอีกนาทีที่ปูเห็นอ่ะจากแสงเขียวเป็นสีชมพูสีม่วงปูกรี๊ดกรี๊ดจนแบบคนอยู่ในบ้านน่ะยังได้ยินอ่ะความที่ดังขนาดไหนเพื่อนๆคิดดูสิดังมากคือความที่ดีใจโอ้ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วเห็นทั้งแสงสีเขียวชมพูผสมม่วงพี่พิมพ์บอกว่าโอ้ยฉันโล่งอกแล้วไอ้ปูมันได้เห็นแสงเหนือแล้วเพราะแกก็ช่วยปูลุ้นไงว่าปูจะได้เห็นไหมแกก็อยากให้ปูได้เห็นเนาะเพราะเราได้มาแล้วมาครั้งนึงอ่ะเราก็อยากจะเห็นแล้วแกก็ช่วยเราลุ้นเต็มที่นะพอแกได้ยินเสียงปูกรี๊ดแค่นั้นแหละแกก็โอ้ยโล่งใจแล้วไอ้ปูมันได้เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> วินาทีนั้นนะคือปูตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆแล้วหลังจากวันนั้น หลังจากคืนที่ 6 ไปแล้วเนาะที่ปูได้เห็นแล้ววันคืนที่ 7 ปูก็ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นแสงสีเขียวยาวใหญ่สวยมาก แต่ก็ฟ้ามันก็ปิดนะ ตามแอปมันก็บอกว่าฟ้าปิด แต่ว่าโชคปูยังดีคือมันก็ยังมีช่องที่แบบเปิดแล้วก็ให้เราได้เห็นแสงเหนือ แล้วมันไปเปิดช่วงที่ว่าแสงเหนือมาพอดีไงด้วยความโชคดีของปูนะ ปูก็เลยได้เห็นทั้ง2วันนะคะ ส่วนวันที่คืนที่ 8 คืนที่ 9 ไม่เห็นเลย <laughs> แล้วคือปูดีใจมากๆ ดีใจมากๆ ดีใจสุดๆเลยจริงๆนะ มันเป็นแบบโอ๊ยครั้งหนึ่งในชีวิตของฉัน ฉันได้เห็นแล้วเว้ย อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ท้องฟ้าโปร่งทั้งฟ้าเห็นดวงดาวผสม แสงเหนือที่ลอยมา คือความตั้งใจของเรามันอย่างนั้นไง คือความวาดฝันของเราอะนะ แต่คนเรามันก็ไม่ได้โชคดีทุกครั้งใช่ไหม แต่ว่าเราก็ยังได้เห็นก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราแล้วค่ะ คลิปนี้ปูต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ กิ๊งๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย